ส้มจะสอนการเซฟไฟล์ส่งขายที่ Redbubble กันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้ไปที่โปรแกรม Illustrator เนาะ แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ ถ้าเรามีไฟล์งานอยู่แล้วนะ เลือกไฟล์นะคะ แล้วก็ New ทีนี้เลือกตรงตรงเว็บนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นส้มจะเซฟเป็น สามพัน นะคะ สามพัน พิกเซลนะคะ เลือกตรงนี้เป็นพิกเซล อ่าตรงนี้นะคะก็เลือกเป็น High สามร้อย พี พี ไอ นะคะ เสร็จแล้วก็ create ปุ๊บ เราจะทำการเช็คนะคะ เพื่อนๆ สมมติว่าถ้าตัวไหนเวลาเราเอาเมาส์คลิกตรงเนี้ย มันยังเป็นเส้น stroke อยู่ตรงนี้นะคะ พวกเนี้ย เวลาเราย้ายไปที่บอร์ดอื่น จะทำให้เส้น เวลาเราขยับเส้นนะคะ ย่อขยายเส้นเนี่ย มันจะทำให้เส้นพวกเนี้ยเปลี่ยนไปนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะทำการคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไปที่ Object นะคะ เสร็จแล้วก็ Expand นะคะ เนี่ยค่ะ กดโอเคนะคะ มันจะทำให้เส้นพวกนี้เป็นเส้น fill นะคะ ทีนี้เมื่อกี้ส้มแอบเห็น ก่อนจะก่อนจะเอาไฟล์งานลง Redbubble นะคะ เราควรจะเช็คนะ ว่ามีตรงไหนที่มันเกิดออกมาบ้าง อย่างเนี้ยค่ะ ดาวเห็นไหม ส้มก็จะทำการลบออกนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ copy Control Command C นะคะ ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ไปที่หน้าต่างที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ Command V นะคะ สังเกตได้ว่า อันเนี้ยมันจะยังเล็กอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งค่าเป็น สามพัน พิกเซล ใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการกด Shift แล้วก็ Command นะคะ ในคีย์บอร์ด อ่ะ ขอโทษทีค่ะ กด Option แล้วก็ Shift นะคะ ค่ะ อ่ะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงมาเลยค่ะ ให้ ให้ตรงเนี้ยเป็น สามพัน นะคะ ปึ๊บ สังเกตได้ว่าตรงเนี้ยจะเป็น สามพัน พิกเซล นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆสังเกตว่าตรงเนี้ยมันยังมีขอบที่เหลืออยู่นะคะ ชิ้นงานตรงเนี้ยมันยังว่างเปล่าอยู่ ให้เราทำการคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ส้มจะชอบทำมาก เพราะว่าเวลาเราเซฟงานออกมา มันจะเป็นแค่รูปวัตถุของเรา ก็ไปที่ Object นะคะ เลือก Artboard เสร็จแล้วก็ไปที่ Fit to Art นะคะ ปุ๊บ มันก็จะทำการ เนี่ยค่ะ Artboard ของเรามันก็จะมีแค่รูปผีเสื้อ ไอ้พื้นที่ตรงนี้มันก็จะหายไปนะทุกคน อ่ะ ต่อไปเราจะทำการเซฟนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ Export นะคะ แล้วก็ Export as นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ส้มก็จะทำการเซฟ พิมพ์ไว้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น พี เอ็น จี นะคะทุกคน แล้วก็ export เลยค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็กดโอเค ค่ะ แล้วมันก็จะเซฟให้เราเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์กันค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ส้มเซฟเมื่อกี้นะ ก็คือ butterfly for redbubble นะคะ เวลาเรากดขึ้นมา ภาพไฟล์มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็น transparent นะคะ แล้วก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง quality มันจะดีกว่านะ ที่เราเซฟไม่ถึง หนึ่งร้อย พิก พิกเซล อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปสอนการอัปโหลดงานกันนะคะ